สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับ พระสมเด็จหลวงพ่อกวยนี่นะครับ หลังยันห้าแถวนะนี่นะครับ หลังยันห้าแถวนะครับเนาะออกวัดหัวนานะครับ เพชรบุรีนะครับปีหนึ่งห้านะ นี่นะครับเนาะ ก็ดูนะครับเนาะเนื้อหาของนะครับเนาะพระปีหนึ่งห้าเห็นไหมครับคาบไขต่างๆนะครับเนาะ แนวทางการเล่นหาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันนี้คือหลักใหญ่ใจความนะครับรู้ปีสร้างใช่ไหมครับเราก็ดูเนื้อหานะเห็นไหมครับ พระปีหนึ่งห้านะครับเห็นไหมครับ เนี่ยคาบไขต่างๆนะครับมันก็เท่านั้นเองนะ ไม่พี่นะครับคืออย่างที่บอกนะครับเนาะนะครับเก่าถึงยุคนะครับผมนะมันเท่านั้นเองนะครับ องค์นี้แท้ดูง่ายครับนะครับ เป็นพระนะครับหลวงพ่อกวยต่างวัดนะครับ ก็คือนะครับเนาะ หลวงพ่อกวยนะครับท่านไปร่วมเสกนะครับที่วัดหัวนานะปีหนึ่งห้านะครับท่านเสกเสร็จนะครับท่านก็เลยนะครับได้จำนวนหนึ่งนะครับกลับมาที่วัดนะ นะครับ แล้วบางคนที่ได้รับจากจากมือท่านที่วัดนะครับก็เลยก็เลยเล่นเป็นของหลวงของหลวงพ่อกวยนะครับแต่จริงๆนะครับเนาะนะครับที่ สร้างที่วัดหัวนานะครับเนาะเพชรบุรีนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะนะครับท่านเสกก็สุดยอดแล้วครับพี่นะครับ แท้ดูง่ายอย่างนี้นะครับแล้วก็น่าใช้อยู่ละ นี่นะครับผมนะดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นหาเนาะนะครับเห็นไหมครับ ผมบอกแล้วนะนะครับพระปีหนึ่งห้าเห็นไหมครับนะดูเนื้อหานะครับความเก่านะครับเก่าถึงยุคผู้สร้างนะครับเห็นไหมครับ มีภาพไม่ออกนึกภาพไม่ออกก็เอานะครับเนาะหลวงปู่โต๊ะนะครับนะยุคเดียวกันเห็นไหมครับนะเนื้อผงน้ำมันเหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยคราบไข่ต่างๆนะครับความคมชัดลึกของอักขระเลขยันต์ นี่นะครับ เพราะนะครับยันพวกนี้นะครับนะนะครับเขาไม่ได้จานนะครับนะครับมันมีตัวกดนะครับเนาะกดไปใน เนื้อผงนะครับมันก็ต้องชัดอยู่ละนะครับเห็นไหมครับนะและดูคราบไข่ต่างๆของนะครับเนาะ ความเก่าของปีหนึ่งห้านะครับนะนี่ นะครับมันก็เท่านั้นเอง นะครับ ก็เช่นเคยเนาะนะครับอ่ะเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับผมนะ เห็นไหมครับ พระสมเด็จนะครับหลังยันห้าแถววัดหัวนานะครับนอกนี้ นี่นะครับเนาะ หนึ่งห้านะครับหลวงพ่อกวยวัด โฆสิตารามนะครับผมนี่ อันนี้เป็นองค์ของเขานะครับอันนี้เป็นรูปในหนังสือนะครับที่เขาเอามาเปรียบเทียบนะเห็นไหมครับ หนังสือของหลวงพ่อกวยนะครับนะครับก็คือมี ลงในหนังสือ รวมเล่มของหลวงพ่อกวยนะเห็นไหมครับนะหลังยันห้าแถว นี่นะครับผมนะ เห็นไหมครับเนาะหลังยันห้าแถวนะครับท่าเรียบท่าพระจันทร์นะครับผมนะ นี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็นะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับเช่นเคยนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปลงกล้องส่องพระกันนะครับเนาะ <laughs> ก็นะครับเนาะ นะครับข่าวข่าวในวงการพระเครื่องนะครับนะก็ทุกวันนี้นะครับนะครับเรื่องดราม่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ มันก็เลยนะครับเนาะลามกันไปนะครับลามกันไปเรื่องอื่นนะครับเนาะก็ลามไปถึงนะครับเนาะเพราะนะครับโลกโซเชียลเนาะนะครับมันเป็น digital footprint นะนะครับมันมีข้อมูลเก่าๆนะครับก็ลามไปถึงนะครับเนาะ นะครับไอ้ไอ้ที่เป็นอริกันนะครับเนาะนะครับที่เป็นโจทย์กันเป็น คนไม่ถูกกันนะครับเนาะก็จะลามไปถึงมึงเล่นพระเก๊นะครับมึงเล่นพระเก๊กูเล่นพระแท้นะครับลามไปถึงลูกค้านะครับลูกค้าที่เช่าพระคือลามไปทั่วนะครับ นะครับแต่ไม่พยายามจะคุยกันว่าเฮ้ยเหรียญนั้นนะจริงๆมันเก๊แท้ยังไงถูกไหมครับ นะครับมันเกิดคนมันคาใจพี่นะครับนะ นะครับบางคนก็อาจจะแย้งว่าเฮ้ยมันเก๊แท้ยังไงมึงไม่เห็นเหรอในรายการห้าคนนะนะครับห้าคนเขามาชี้แจงเห็นไหมมันจบไปแล้วขอบตัดนะ นะครับ มันไม่เกิดความโปร่งใสก็คือนะครับนะห้าคนนั้นเป็นคนของสมาคม ถูกไหมครับ คนที่มีประเด็นกันก็คือคนหนึ่งฝั่งสมาคมคนหนึ่งฝั่งคนนอกถูกไหมครับนะแล้วคุณเอากรรมการห้าคนนะที่เป็นนะครับเนาะ หนึ่งสองสามก็เป็นนะครับประธานนะครับรองประธานโฆษกฝ่ายโฆษกแล้วก็อีกสองคนก็เป็นกรรมการสมาคม นะครับเอาห้าคนมาตัดสินนะครับมันก็เลยเกิด ถูกไหมครับมันไม่เกิดมันมันเกิดความไม่เที่ยงธรรมกับคนที่รับชมอ่ะ ถูกไหมครับมันเลยพูดง่ายๆมันจบไม่สวยครับ ถูกไหมครับ เออนะครับวันนั้นนะผมตั้งใจว่านะครับมันน่าจะมีนะครับเนาะมันน่าจะมีแบบเออโรงปั๊มนะครับมาคุยได้ ได้ฟังนะครับข้อมูลจากโรงปั๊มถูกไหมครับนะได้ฟังจากนะครับยิงค่าทองสายวิทย์นะครับเนาะยิงค่าหรือไม่ก็มีเหรียญทองแท้ผ่าปากก็ได้เอามาเทียบอะไรอย่างเงี้ยผมคิดไปอย่างนั้นนะ นะครับมันจะได้เกิดความนะครับโปร่งใสนะวันนั้นในคลิปวันนั้นนะคือผมนะครับเนาะผม ค่อนข้างจะนะครับ ค่อนข้างจะแบบ คือคาดหวังไว้สูงนะครับค่อนข้างจะผิดคาดนะสำหรับวันรายการที่ดังๆอย่างโหนกระแสวันนั้นนะครับนะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่นะครับเนาะสังคมนะครับแม้กระทั่งผมนะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครนะ นะครับมันก็เลยเกิดการที่นะครับ คือ มันเชื่อไม่เต็มร้อยอ่ะคือข้อมูลนะครับเนาะทุกคนมีสมองครับนะครับข้อมูลมันก็นะครับมันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหลายๆอย่างนะครับ นะครับมันเอ๊ะเอ๊ะอะไรหลายอย่างนะครับนะครับก็นะครับมันเอ๊ะมาตั้งแต่ประวัติการสร้างนะสมมุติสมมุติสร้างมาเอาทองเข้าไปนะครับนะสมมุติสมมุติอย่างเงี้ยนะครับ ถูกไหมครับ คือมันสมมุติตลอดอะนะครับมันมันแท้เพราะสมมุติอะ ถูกไหมครับมันก็เลยนะครับมันเหมือนวงการพระนะครับที่เรารู้กันนะครับนิทานเรื่องเล่าบ้านเก่าเสาโยมันอารมณ์นั้นนะครับแต่สอนคนว่าเฮ้ยนะครับให้ดูให้ดูที่พระแต่นะครับวันนั้นโอ้โหสตอรี่มาเลยสมมุติสมมุติสมมุติอะไรอย่างเงี้ย คือมันสมมุติตลอดนะครับเนาะมันก็เลยเกิดการที่อย่างว่านะครับมันมันเอ๊ะนะครับมันเป็นอะไรที่มันเอ๊ะนะครับเนาะ นะครับและเรื่องนึงนะครับที่ที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือเรื่องลามไปนะครับก็คือนะครับเนาะ นะครับมีหนังสือสืบค้นประวัติต่างๆนะครับนะครับไอ้สมเด็จหลังก้างปลาหนังสือจีนอะไรนะผม ไม่ออกความคิดเห็นนะเพราะผมไม่รู้ครับนะครับแล้วผมก็ไม่เล่น นะครับแต่นะครับนั่นนะครับสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยนะครับที่ว่าเก๊เก๊เก๊อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ผมเคยนะครับเมื่อสองปีกว่าปีเมื่อสองปีก่อนนะครับผมเลยผมเคยลงคลิปไปนะนะครับ นะครับผมเลยเคยลงคลิปองค์นี้ไปนะนะครับ นี่นะครับก็ลองไปย้อนดูนะครับนั่นนี่นะผมมีองค์เดียวครับนะครับ ผมมีองค์เดียวครับนะครับด้วยความสงสัยของผมนะครับผมมีองค์เดียวครับนะครับ นี่ นะครับลองย้อนไปดูได้นะสองปีกว่านะผมมีองค์เดียวครับนะครับผมไม่ได้เก็บเพิ่มแล้วผมก็ไม่ได้ขายนะ นะครับแต่ผมมีความสงสัยอยู่นะครับเนอะนะครับเพราะอะไรครับนะครับ นะครับสมเด็จหลังตาแผ่นดินมีเก๊มีแท้นะครับนะเก๊ก็คือเนื้อหาจะเป็นปูนปลาสเตอร์ครับแต่เพื่อนๆพี่ดูเนื้อหาขององค์นี้ดิ นะครับถ้าคนเล่นพระเนื้อผงนะ เนี่ยนะครับ จะออกโซนหลวงปู่นาค เนี่ย คุณดูดิ คราบไข่ต่างๆนะครับ ขนาดนะครับนะขนาดคนที่นะครับเราตีพระรุ่นนี้ว่าเก๊นะครับนะสมเด็จเก๊ที่มีทุกบ้านนะครับหรือไม่ก็นะครับเนาะ หรือไม่ก็มีหลังตานั่นตานี่เก๊เก๊เก๊เลยนะครับเนาะยังบอกครับนะครับยังบอกว่าพระรุ่นนี้นะครับอายุเกิน หกสิบเจ็ดสิบ ปี ถูกไหมครับอ่าลองไปย้อนดูนะนะครับเนาะลองไปย้อนดูนะครับเนาะ นะครับคนที่ตีรุ่นนี้เก๊นะครับเนาะนะครับยังมีแบบนะครับต้องเป็นหกสิบเจ็ดสิบปี นะครับเขายังว่าอย่างนั้นนะครับ ที่เลี่ยมเก่านะครับองค์ไหนที่มีเลี่ยมเก่าก็แบบเลี่ยมเกินห้าสิบปี ระดับนั้นนะ นะครับแต่ก็ยังตีเก๊นะครับเพราะอะไรครับไม่มีประวัติการสร้างนะครับแต่ทุกวันนี้ครับนะครับ ประวัติการสร้างออกมานะครับประวัติการสร้างออกมาครับว่านะครับเนาะนะครับ มีการสร้างรุ่นนั้นรุ่นนี้มีการสร้างในยุคเก่านะครับเนาะนะครับนี่นะครับ ก็คือนะครับนะพูดตรงๆนะครับนะคนที่ว่าตีเก๊นะครับเนาะห้าสิบหกสิบปีพระรุ่นนี้นะครับก็ต้องสร้างราวๆปีสองพันห้าร้อยคือถูกไหมครับอันนี้เป็นความเห็นของคนที่ ตีเก๊นะนะครับแต่ก็ยอมรับว่าเฮ้ยมันเก่าจริงเขาก็พูดประมาณนั้นไหมครับนะ นะครับแล้วคุณฟังดีๆนะนะครับนี่ นะครับ แล้วคุณฟังดีๆนะครับเนาะผมว่านะครับเนาะหลังตาแผ่นดินในตอนนั้นนะครับมันน่าจะมีนัยยะต่างๆนัยยะนัยยะอะไรบางอย่างนะครับเนาะ นะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้ก็คือคนที่ตีเก๊รวมถึงผมแล้วก็หลายๆคนนะครับที่เล่นพระเกิดไม่ทัน ถูกไหมครับแต่คุณดูนะครับคุณดูเหรียญนะครับเนาะเหรียญหลังตาแผ่นดินนะครับ ปีสองพันห้าร้อยปีสองห้าศูนย์ห้าเนี่ยนะครับ เขาออกมาช่วงนั้นครับนะครับ นะครับมันอาจจะเป็นกระแสอะไรที่นะครับเนาะอะไรที่ทำให้คนแบบนะครับ ให้คนสนใจหลังตาแผ่นดินนะนะครับเนาะเพราะผ้ารุ่นนี้ถูกไหมครับนะคนตีเก๊ยังว่า สองพันห้าร้อย นะครับเนาะ มันน่าจะมีนัยยะอะไรบางอย่างนะครับเนาะแล้วก็บางคนที่พูดว่านะครับนะครับตาแผ่นดินตานู่นตาคุดตาแผ่นดินเก๊เก๊เก๊นะครับคุณดูนะครับนะครับสมเด็จวัดอรุณนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ ปีศูนย์หกหรือศูนย์เก้าเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับไม่แน่ใจนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ประวัติการสร้างชัดเจนนะผมจะขึ้นรูปให้ดู นะครับเห็นไหมครับ มีตาแผ่นดินไม่ได้เก๊ไปซะไปซะทุกอย่างครับนะครับเห็นไหมครับผมว่ามันคาบเกี่ยวกันนะ นะครับมันต้องมีนัยยะอะไรบางอย่างนะครับ ในปีนั้นนะครับสองพันห้าร้อยถึงสองห้าศูนย์ห้านะครับเนาะ ขนาดนะครับตังใช้นะครับเนาะยังมีตาแผ่นดินครับนะครับ นะครับมันจะมีนัยยะอะไรบางอย่างที่แบบนะครับ fever นะครับเหมือนนะครับนะคุณเพื่อนไอ้เพื่อนพี่นะครับที่เล่นพานะ นะครับลองไปดูนะครับ นะครับ รอห้านะครับนะรูปรอห้านะครับ ทุกทุกวัดทุกทุกวัดจะออกประมาณปีสามหก ผมไม่รู้เกิดจากอะไรนะนะครับ นะครับเกิดจากอะไรไม่รู้ปีสามหกอ่ะจะมีแบบรูปในหลวงรอห้านะครับเนาะ คือทุกๆวัดแทบจะออกมานะครับเนาะ ถูกไหมครับ แล้วก็นะครับเห็นไหมครับไอ้ จตุคาม รามเทพเห็นไหมครับจะเป็นยุคอะไรอย่างนั้นเหมือนเป็น fever fever อะไรของเขาประมาณนั้นนะ นะครับเออนะครับเนาะผมก็เลยมองว่านะครับนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับตาแผ่นดินเนี่ยนะครับ มันน่าจะมีอะไรนะครับน่าจะมีอะไรที่นะครับเนาะแล้วเนื้อหาเขากล่าวถึงยุคครับนะครับ นี่นะครับมันน่าจะมีการนะครับเนาะ จัดสร้างหรืออะไรขึ้นมา นี่นะครับอันนี้เป็นความสงสัยนะแล้วแล้วผมก็เคยทำคลิปนะครับเนาะเมื่อสองปีก่อนลองไปไล่ไปไล่ย้อนดูนะครับนะมันมี คลิปนั้นนะครับนะจะจะจะเทียบเนื้อหาเก๊กับแท้นะ นะครับ แต่วันนี้ผมหาพระเก๊นะไม่ไม่เจอนะครับนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อให้ดูคราบไข่ นะครับ ผมนะครับมีความสงสัยในพระองค์นี้นะครับผมไม่ได้มองว่านะครับ เก๊นะนะครับและนะครับถึงจะแท้มันก็ยังไม่ชัดเจนนะนะครับ องค์นี้กับองค์เมื่อสองเมื่อสองปีกว่านะครับเป็นองค์เดียวกันครับนะครับ ผมไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับและผมก็ไม่ได้ขายใคร นะครับ ผม มีความสงสัยในพระ พระรุ่นนี้อีกคนหนึ่งนะครับนะก็คือนะครับรอความนะครับนะ รอความ แบบว่า รู้จริงอะนะครับรอคือรอความจริงอะนะครับเหมือนกันนะไม่มีนะ นะครับอีกคนหนึ่งนะนะครับ นี่นะครับ ก็คือนะครับความหมายผมนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนไปตีเก๊ ถูกไหมครับเหมือนคุณนะครับนะเหมือนคุณทำงานเป็นศาลนะครับนะนะนะครับคุณทำงานเป็นอัยการศาลนะครับ มีโจทก์มีจำเลยนะครับคุณใช้ความรู้สึกตัวเองไปตัดสินอะไรไม่ได้ครับนะครับคุณต้องดูจากหลักฐาน ถูกไหมครับในสิ่งที่คุณพูดเองนะครับนะครับ ปีนั้นปีนี้แล้วมันมีมันมีประวัติออกมาถูกไหมครับแล้วสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับนะมีเหรียญ นะครับมีเหรียญบาทศูนย์ห้า สองพันห้าร้อยเฮ้ยมีตาคุดเว้ย นะครับ คือขนาดราชสำนักยังมีแบบตาคุดออกมานะครับนะผมมองว่านะครับนะครับ แล้วคุณก็ยอมรับเองว่านะครับนะ เนื้อหาเขายุคนั้นนะเก๊เก่านะครับความหมายคุณนะนะครับ เก๊เก่าเพราะอะไรไม่มีประวัติการสร้าง นะครับแต่เวลาพระที่ไม่มีไม่มีไม่มีประวัติการสร้างบางรุ่นนะครับอยู่ในมือคุณนะครับแท้คุณกลับพูดว่าไม่เคยเห็นใช่ว่าจะไม่มีนะครับทำไมรุ่นนี้คุณ อย่ากลืนน้ำลายตัวเองอะครับนะครับไม่เคยเห็นใช่ว่าจะไม่มีทำไมคุณไม่คิดอย่างนั้นบ้างอะครับ ถูกไหมครับ หรือใช้แต่ ถ้อยคำ เข้าข้างตัวเองอะครับถูกไหมครับ เออ นะครับรอความจริงนะครับพิสูจน์ความจริงด้วยกันครับนะครับไม่จำเป็นต้องไปรีบอะไรอย่างนั้นนะครับนะครับ แต่พระบางองค์ไม่มีประวัติการสร้างก็นะครับ น่าจะน่าจะนะสมมุติสมมุติน่าจะเออก็แท้ได้ ถูกไหมครับพระที่มีประวัติการสร้างนะครับลงในหนังสือเก่านะครับ ลงในหนังสือเก่านะครับ คุณเกิดไม่ทันแต่ทำไมคุณไม่พยายามแบบเอ๊ะมันจริงไหมวะนะครับเอะใจฟังเขาหน่อย ถูกไหมครับ ไม่ใช่สักแต่จะพูดความคิดในหัวว่าเฮ้ยมันไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูว่าเก๊ไปแล้วกูก็ต้องว่าเก๊ตลอด ผมว่ามันไม่ถูกนะ นะครับ ถูกไหมครับ เออ นะครับเป็นพระอีกรุ่นที่ผมสงสัยนะแล้วทุกวันเนี่ยนะครับเรื่องประเด็นดราม่าเหรียญทองคำมันลามไปถึงพระนะครับเนาะอย่างอื่นครับนะครับที่ ที่ฝั่งนั้นนะครับที่ฝั่ง อาจารย์โอ๊ตเขาเล่นนะนะครับเนาะไอ้ก้างปลาไอ้หนังสือจีนอะไรผมไม่มีข้อโต้แย้งนะครับเพราะผมไม่ได้เล่นแล้วผมก็ไม่ได้สนใจนะนะครับ นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ว่าเก๊แท้นะครับแต่พระองค์เนี่ยนะครับนะผมมองว่านะครับด้วยความที่ผมเจอนะครับนะไอ้ก้างปลาผมไม่เคย ผมไม่เคยเห็นเนื้อหาจัดๆแล้วกันเอาง่ายๆสั้นๆนะครับนะครับแต่พระองค์เนี้ยนะครับผมสงสัยเพราะนะครับนะ ตอนนั้นนะผมนะครับ ผมเหมาพระตามบ้านนะนะครับผมเหมาพระตามบ้านนะครับนะครับแล้วตอนนี้ผมไปเจอในพระที่แบบนะครับเป็นเหมือนลูกค้าที่แบบสนิทสนมกันนะครับ แล้วเขาดูพระไม่เป็นนะนะครับเขาดูพระไม่เป็นนะครับเป็นพระของนะครับเนาะ สมบัติตกทอดนะครับพ่อพระไอ้พ่อเขาก็ดูพระไม่เป็นแต่พระองค์เนี้ยนะครับไปอยู่แบบไปอยู่ในบ้านเขานะครับแต่เขาเป็นคนทำบุญ แต่เป็นคนทำบุญตามวัดต่างๆนะครับเนาะ เออนะครับมันก็เลยเกิดความเอ๊ะ พระเก๊ที่มีทุกบ้านแล้วคนไม่เล่นพระแล้วมันเดินเข้าไปในบ้านเขาได้ยังวะยังไงวะอะไรความหมายผมนะนะครับถูกไหมครับ คนไม่เล่นพระนะครับเขาต้องไปตามงานบุญต่างๆนะครับมันต้องมีการจัดสร้างมาก็คือได้มาหรือว่าเช่ามาจากวัดนะครับเพราะพระเขาส่วนมากจะเช่ามาจากวัด จะเป็นพระแท้ทั้งหมดเลยนะนะครับที่ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ บ้านเฮียคนนั้นนะนะครับเนี่ยผมก็เลยเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเกิดความสงสัยนะครับก็เลยมาทำคลิปเมื่อสองปีก่อน นะครับก็ย้อนดูนะครับนะผมทำไว้หลายคลิปอยู่นะสมเด็จหลังตาไปดินก็ลองย้อนย้อนดูนะ นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับนะมาลงกล้องกันนะครับเนาะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับเนาะหลังยันห้าแถวนะครับวัดหัวนาปีหนึ่งห้านะครับผมนะ นะครับก็ง่ายๆสั้นๆนะครับนะครับดูนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับดูคราบไข่ของพระปีหนึ่งห้าในผงน้ำมันนะครับธรรมชาตินะครับ นะครับนึกภาพไม่ออกก็หลวงปู่โตนั่นแหละนะครับนะ ยุคพระยุคเดียวกันครับนะครับ นี่ เห็นไหมครับความเก่าต่างๆนะครับ ความเก่าต่างๆของเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่นะครับเนาะยันห้าแถวนะครับนะคมชัดลึกนะครับ ธรรมชาติของพระแท้นะครับ นี่เห็นไหมครับคาบไข่นะครับนะพระปีหนึ่งห้านะครับนะครับผมพูดตลอดนะครับนะครับ นะครับดูอะไรก็ช่างครับให้ดูไว้ถึงยุคผู้สร้างนะครับนะ เท่านั้นเอง ถูกไหมครับนะ ถ้าคุณคิดภาพนะครับอ่าพระเจ้าตากนะสร้างบ้านนี้ไว้สร้างวังนี้ไว้แต่คุณไปดูโอ้โหสีสวยงามสียังเมียบปั๊บนะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าท่านสร้างถูกไหมครับ มันหลอกตาครับนะครับนะครับพระเจ้าตากสร้างถูกไหมครับนะมันต้องคิดถึงภาพยุคนั้นครับนะครับ เฮ้ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อิฐอย่างนั้นอิฐอย่างนี้นะครับนะยุคอิฐมอญก็อิฐมอญนะครับยุคไม้สักก็ไม้สักถูกไหมครับไม้ขัดเงานะครับนะวิธีการตอกยุคนั้นมีตะปูหรือยังหรือเป็นสลักถูกไหมครับบ้านเก่าเขาใช้เขาใช้สลักนะเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่ตะปู ถูกไหมครับอ่าอาจจะเป็นตะปูนะครับโบสถ์สมัยก่อนเห็นไหมครับนะมันไม่มีตะปูครับนะครับมันจะเป็นสลักหรือไม่ก็ตะปูสังขวานอนที่เป็นที่เป็นดอกใหญ่ๆอ่ะ ถูกไหมครับ นะครับมันต้องดูถึงวิธีการสร้างด้วยนะเพื่อนพี่ นะครับไม่ใช่สักแต่ว่าเฮ้ยพระเจ้าตากสร้างแต่แบบโอ้โห สีใหม่เลยนะครับสีใหม่เลยนะครับตะปูเมาแป๊บนะครับเนาะ นะครับมีซิงค์ล้างจานอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สมมตินะสมมติคนก็เอ้ยพระเจ้าตากท่านสร้างไว้ก็ฟังเชื่อแต่เขาพูดแต่แบบเอ๊ะ นะครับมันมันใช่เหรอวะถูกไหมครับขนาดนะครับเราไปดูที่นะครับเนาะที่เขาวังนะนะครับที่เขาวังที่จะเป็น ที่เป็นแบบวังของรอสี่รอห้ารอหกนะนะครับเห็นไหมครับ นะครับจะเป็นแบบนะครับ เตียงนะนะครับเตียงของรอห้านะครับที่เขาจะเก็บนะครับจะเก็บแบบ จะเก็บแบบของทรงใช้ท่านไอ้ท่านไว้นะนะครับก็จะมีนะครับโต๊ะเตียงนะครับที่นอนท่านเห็นไหมครับก็ปูเสื่อ นะครับลองไปดูนะครับเสื่อก็เก่าถึงยุคถูกไหมครับ ถูกไหมครับ เออนะครับมันก็เก่าเสื่อตามกาลเวลานะครับเสื่อมันก็เก่าที่นอนหมอนอะไรมันก็เก่าถูกไหมครับ จะเป็นแบบเอ้ยที่นอนรอห้าเว้ยนะครับแหมที่นอนนิ่ม ยางพาราเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณว่ามันใช่ไหมนะครับอันนี้แหละครับนะที่ผมความหมายผมว่าเก่าถึงยุคนะครับมันเท่านั้นเอง ความหมายมันเท่านั้นเองนะครับเนาะบางคนอาจจะไม่เข้าใจ นะครับผมนะก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ